โอ้ ลูกเพี้ย ลูกเพี้ย คือหัวหน้า หัวหน้าเก่ง ป๊าด เดี๋ยวนี้นะ ตะคืนฝนตกมา 2 วัน ตะคืนหนักเลย ตะวานี่ตกมาทั้งวันทั้งคืน พี่น้องจ๋า นี่ อันหัวหน้า ผ่อลอ นี่ มันเป๋นหลิ่งครับ หัวหน้าครับ มันเป๋นหลิ่งนะ น้ำไหลมาจากเพนะ จากหัวถนนตี้มันถมสูงมาเนี่ย มันไหลมารวมตรงบ้านท่านหัวหน้าตี้ท่านตั้งไว้นี่นะ ผ่อลอ มันไหลไปเป๋นโม่งเฮ้ ผ่อลอ อันนี้ผมเอาดินลงไปหน่อยแล้วนะ นี่ โอ้ <laughs> มันเป๋นโม่งลึกเลยนะหัวหน้า เออ ยะใดดีกับมันดีนะ เอ็นดู แล้วมันจะไปนี่นะ แล้วบ้านหัวหน้าจะทรุดลงไปเลยนะครับ มันจะไปต๋ามหลิ่งตี้ว่า อันนี้เนี่ย เห็นปะ เห็นแนวแยกไหมครับ ท่านหัวหน้าครับ อย่างที่ผมเคยบอกท่านหัวหน้าไว้อะ เนี่ย มันแยกไปปู๊นแล้วนะ แล้วถ้ามันไหลหยวดลงไปนะ บ้านหัวหน้าท่านจะเอียงหลังง่างเลยเนอะ <laughs> ขอบอก <laughs> ท่านหัวหน้าเก่ง ท่านจะจัดการจะใดบอกผมเนอะ เดี๋ยวผมหันรถไถตี้เปิ้นมีทดลองขับตรงนี้ เดี๋ยวจะฮ้องเปิ้นมาแล้ว <laughs> มีรถไถทดลองขับเลยฮะ เนี่ยหัวหน้า ผ่อแล้วเนี่ย เนี่ย โอ้โห ก่ำลังแหวกเลยนะ ก่ำลังแหวกเลยนะ ถ้าบ่รีบกั้นนะครับ ท่านหัวหน้าครับ มันจะหยวดบ้านท่านหัวหน้าจะเอียงหลังง่างเลยเนอะ หลังง่างคือมันเอียงอะ เออ เนี่ย ท่านหัวหน้าฮู้อยู่แล้วในกำเมืองนะ ผมบ่ฮู้ ผมอู้ไปเรื่อยแหละ เนี่ย ผ่อแล้ว ง้อ มันมารวมตรงทางบ้านท่านหัวหน้าอย่างเดียวเลยอะ โอ้โห หัวหน้าเก่ง นี่ อันยะใดก็บอกมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้หาวิธีจัดการให้ บ่อั้นถ้าปล่อยละไว้นะครับ แหมสักสองห่านี่ผมว่าไปแน่นอนนะครับ พี่น้องจ๋า นี่ ผ่อแล้ว โอ้ย หัวหน้า ตอนแรกมันไปตรงหยวดตรงนู้นนะครับ ตอนนี้มันมาหยวดตรงนี้แล้ว นี่ นี่ เป็นแนวเลยนี่ หันก่อ โอ้ อ่ะ ผ่อ หัวหน้าผ่อเองเนอะ ต๋ามนั้น เดี๋ยวผมจะส่งคลิปไปหื้อ ส่วนน้ำก่ำลังไหลเข้าสระ ตอนนี้เริ่มถึงปากอ่าวแล้วนะ <laughs> ต๋ามนั้น